อู้ ผู้สาวไม่ได้ทางไหนวะ คืองามคักเท่วะ อู้ อุ้ย เอ่อผู้สาวครับ มาแต่ใส่น้อครับ แวะมากินน้ำเย็นๆน้ำใหม่ก่อนบอ
คงบ่ได้แวะดอกจ้ะอ้าย พอดีว่าพวกน้องสองคนฟ้าวไปธุระจ้ะ
เอ้า กระเทยตัวนี้
จ้าอ้าย กระเทยจ้าอ้าย กระเทยเรานักหัวพออ้ายบ่
อุ้ย
สำซอน มึงก็เว้านำอ้ายเพิ่นดีๆแหน่
กะมันเว้าบ่เข้าหูกูก่อนเนาะ
เออน่ะ เอออ้าย พอดีว่าพวกน้องสองคนน่ะกำลังจะไปบ้านพ่อหมอมหาเทวาน่ะจ้าอ้ายพอจะรู้จักบ่
อ๋อ บ้านพ่อหมอมหาเทวาบ่ นี่ละ ซุมเจ้ามาฮอดแล้ว ย่างเข้าไปอีกนิดเดียวก็ถึงล่ะ ให้อายพาไปบ่ ว่าแต่ ซุมเจ้าไม่เฮ็ดอิหยังล่ะ ไม่เฮ็ดเสน่ห์บ่
สารแน่ เขาถามซ้ำใดก็ตอบซ้ำนั่นตัว
อุ้ย
สำซอนใจเย็นๆก่อน แม่นจ้าอ้าย ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อคาซันพวกน้องรบกวนให้อ้ายพาไปแหน่ได้บ่จ้า
ได้จ้า ได้จ้า มามา ได้พาไปเด้อ เชิญเลยเชิญเลย
โอ้ย ยามใดสิฮอดเนี่ย
เอานี่ สิฮอดแล้วนี่ โอ้ย เชิญครับ ไก่ฮอดแล้ว
พี่สำซอน
นะครับ นี่เด้ ฮอดแล้ว บ้านพ่อหมอมหาเทวา
ใส่ พ่อหมอมหาเทวาหน้าตาเป็นจั่งใด
นี่ละพ่อหมอมหาเทวาหมอเวทที่เลื่องชื่อด้านการเฮ็ดเสน่ห์ผู้ใดอยากให้ผัวรักผัวหลงต้องมาหาคนนี้เลย แต่ว่าโตจริงเพิ่นหล่อดีเนาะมึงว่าบ่ อย่างเด้อกูอะได้ยินมาว่าเพิ่นน่ะช่วยรักษาโรคแปลกๆได้เกือบทุกโรคเลยเดะมึง
แล้วมึงว่าเพิ่นจะซอยเฮาบ่วะ
โอ้ย เป็นหยังเพิ่นสิบ่ซอย กับพวกเฮาน่ะมีเงินซะอย่าง ปะเฮาฟ้าวขึ้นไปดีกว่า
ท่านมหาครับ พอดีแม่ยิ่งมีใครสองคน บอกว่าอยากมาขอพบท่านมหาครับ
โอ้ยข่อยบ่มีไข่เด้อข่อยน่ะเป็นผู้หญิงแท้ผุ่นอีสามซอนผุ่นที่มันมีไข่น่ะ
เว้ย กูกะบ่มีใครเด้อค่ะ กูน่ะตัดให้เป็ดมันกินไปแล้ว บักห่านี่ก็เว้าบ่เข้าหูกูหลายเทื่อละเด้อ มึงอย่าเฮ็ดให้กูสูนเด้อ น้อย เดี๋ยวกูก็จับเฮ็ดผัวซะเลยนี่
งู
พวกโตสองคนมีหยังว่ามาเลย
เออ คือจังซี่ค่ะท่านมหา พวกข่อยน่ะได้ยินชื่อเสียงท่านมหามาโดนแล้ว แล้วเขาก็ลือกันว่าท่านมหาน่ะมีวิชาอาคมเก่งกาจด้านการเฮ็ดเสน่ห์เฮ็ดให้คนหลงเฮ็ดให้คนรักได้ แล้วอีสีไพหมู่ข่อยน่ะกำลังหลงฮักผู้ชายคนหนึ่ง แต่ว่าเขา
เขามีเมียแล้ว
แม่นจ้า ท่านมหาฮู้ได้จั่งใด คือมันน่ะมักเขาหลาย แล้วเขาก็ฮักมัน แต่ก็ติดอยู่หม้องเดียวนี่ล่ะค่ะ ก็เลยอยากสิให้ท่านมหาซอยเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เขาเปลี่ยนใจมามักอีสีไพหมู่ข่อยได้บ่
เขาคงซอยพวกโตบ่ได้ดอก กลับไปซะ
เอาเป็นหยังคือสิซอยบ่ได้บัดเทื่อคนอื่นคือซอยได้ หรือว่าท่านมหาต้องการเงิน โอ้ย ถ้าเป็นเรื่องนั้นนะบ่ต้องห่วงเด้อค่ะ อีสีไพ่หมู่ข่อยน่ะ มันรวย ท่านอยากได้จักบาทน่ะ ท่านว่ามาเลยค่ะ
ต่อให้พวกโตสิมีเงินหลายส่ำใดอะ เฮาก็บ่ซอยพวกโตดอก เพราะการที่ไปเฮ็ดให้เขาพลัดพรากจากกันแบบนั้นน่ะ มันเป็นบาป แล้วโตบ่คิดแน่ติ ว่าถ้าเฮ็ดให้เขาเลิกกับเมียได้อะ เมียเขาสิเสียใจส่ำใด ถ้าผู้ชายคนนั้นมันเป็นเนื้อคู่กับโตอีหลีอะ เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งเขาสิกลับมาหาโตเอง
แต่ข่อยฮักเขาได้ทัน แล้วต้องหาฮอนยามใดล่ะ เขาจังสิเปลี่ยนใจมาฮักแค่ข่อยคนเดียว
เออ ท่านก็มีวิชาอาคม ท่านคือบ่ซอยมันโลด
หุบปาก ท่านมหาบ่ได้ซอยผู้ใดมั่วซั่วเด้อแห่งคนที่คิดบ่ดีเพิ่นแฮ่งบ่ซอยดอกอย่าเฮ็ดโตซ้ำซ้อนคือยังซื่อได้บ่
เอ้า บักนี่แหม
อีกสองปี ดวงชะตาของเขาสองคนจะได้เลิกลากัน
ฮะ อีกสองปีเขาสิเลิกกันอยู่มึง แล้วว่าแต่ท่านหูได้จังใด พวกข่อยคือท่านได้บอกเลยว่าเขาคือผู้ชายคนใดซื่ออีหยัง เจ้ามั่วบ่เนี่ย
ก็บอกแล้วว่าอย่าเว้าดูหุบปาก
เป็นหยัง เป็นหยังกูคือสิเว้าบ่ได้ กูคือสิถามบ่ได้ เป็นหยัง แล้วว่าแต่เขาเขาสิเลิก
ซัมซอนซัมซอน พี่ซัมซอน
<laughs> สมน้ำหน้าบอกแล้วอย่าเว้าดู เราบ่เป็นหยังดอกบ่ต้องเป็นห่วง
ตัดใจซะ โตกับเขาบ่แม่นเนื้อคู่กัน ต่อให้โตแย่งเขามาจากเมียของเขาได้อะ แต่จั่งใดเขาก็บ่แม่นของโตคือเก่า ทำใจโลด
ท่านมาหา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 ซอยลูกยายเด้ซอยซอยลูกสาวยายเด้ลูกสาวยายบ่ไหวแล้ว ซอยลูกสาวยายเด้
เราเป็นหยังล่ะยาย
บ่รู้คือกันอยู่ดีๆลูกสาวยายก็เสียสติแถมยังเป็นคือจักมีบ้าอีกต่างหาก แล้วยังมีเลือดไหลออกจากกระบาลทั้งขาอีกซอยลูกยายเนี่ย
พาเราขึ้นมาเทิงเรือนก่อน
ได้ครับ
ไป บ่ ไป บ่ บ่
บริการแล้ว ผู้หญิงคนนี้ถูกเล่นของใส่มา เป็นมนต์ดำจากผู้มีวิชาอาคมเก่งกาจพอสมควร
ฮะ แม่หญิงคนนี้ถูกเล่นของใส่บ่ครับท่านมหาแล้วมันเป็นไผกันครับ
วิชาสายดำแบบเนี้ย เฮาก็พอสิรู้อยู่ ว่ามันเป็นฝีมือของผู้ใด แต่ว่าตอนเนี้ย เฮาต้องฟ้าวหาวิธีรักษาภายในสามมื้อ บ่ซั้น ผู้หญิงคนนี้อาจสิบ่รอด
อีหลา อีหลาลูกแม่ อีหลาอย่าเป็นอย่างนั้นลูก
แล้ว มันพอสิมีทางรักษาบ่ครับท่านมหา
ทางเดียวที่สิรักษาได้ก็คือ เราต้องไปเอาว่านเสน่ห์จันทร์มาปรุงเป็นยา แล้วก็ต้มให้เพิ่นกิน
พ่อหมอพ่อหมอจังใดก็ซอยลูกสาวยายได้เด้ออย่าทิ้งลูกสาวยายเด้อเด้อพ่อหมอซอยลูกสาวยายแน่
แล้วอันว่าเสน่ห์จันทร์นี่ เฮาสิไปหามันแต่ไสล่ะครับ มันอยู่เทิงยอดเขากินนรีบ่แม่นติ คันซั้น ให้ผมไปหาบ่ครับท่านมหา
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเราไปเอง เพราะว่านเสน่ห์จันทร์บ่แม่นของที่สิหากันได้ง่ายๆ มันมีทั้งคุณแล้วก็โทษ ตัวอยู่นี่ล่ะ เอานี่ เอายาห่อเนี่ย ต้มให้เพิ่นกินยื้อเวลาไปก่อน เดี๋ยวเราสิฟ้าวกลับมา
อีหลาอย่าเป่าเป็นอย่างนะลูก
สีไพ่เฮากลับเถาะตัดใจซะ เรื่องของมึงน่ะมันเป็นไปบ่ได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนอย่าฟ้าวไป
เป็นหยัง มึงอย่าบอกเด้อว่ามึงสิท่าฮอดสองปี มึงเป็นบ้าแล้วบ่ค่ะ
โอ้ยกะบ่ล่ะ ตอนนี้นะกูมีเป้าหมายใหม่แล้ว
ฮะ อย่าบอกเด้อว่า มึงมักพ่อหมออะ
แมน ทั้งหล่อทั้งเก่ง แบบนี้แหละถูกใจกูบักคักเลย มึงถาเบิ่งเด้อกูจะเอาพ่อหมอมาเป็นผัวให้ได้
โอ้ย เขาสิเอามึงอยู่ติหญิง มึงคือหมั่นแท้น้อ
เออน่ะกูมีวิธีของกูก็แล้วกัน มึงบ่ได้ยินติเมื่อกี้น่ะพ่อหมอเล่าว่าถึงหวานเสน่ห์จันทร์ กูน่ะเคยได้ยินมาว่ามันเป็นหวานมหาเสน่ห์ใส่ปรุงเป็นยาเสน่ห์ก็ได้ใส่ปรุงแก้คุณไสยมนต์ดำก็ได้ แล้วถ้าไผได้ครอบครองแล้วอะนะคนนั้นก็จะมีเสน่ห์ขึ้นมาทันที ไผอยู่ใกล้ก็สิลุ่มหลงเสน่หา แต่ว่า หวานนี่นะมันบ่ได้หาได้ง่ายๆ ต้องเป็นคนที่มีบุญเท่านั้นที่จะได้ครอบครองแล้วก็หามันพ้อ
อีหลีติ คันซั้นก็แสดงว่ามีแต่พ่อหมอตั่วซั้นที่รู้หม้องซ่อนของมันน่ะ
แมน ก็เล่าเป็นคนบอกเองว่าเล่าน่ะจะไปหาหวานเสน่ห์จันทร์ ปะเฮา ลองสะกดรอยตามเราไปบ่เฮาจะได้รู้ว่าหวานเสน่ห์จันทร์มันอยู่ไส
ปะ